ตัวของผู้รับเองเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาเราก็จะมีความเข้าใจที่มีการเปรียบเทียบว่าเป็นบัวสามเหล่าเน้นสามเหล่าบัวไม่มีสี่เหล่านะบัวสามเหล่าบุคคลสี่ประเภท
สามเหล่า คนสามเหล่า
ค่ะ
บัวสามเหล่าก็คือบัวที่มันอยู่โคลนตมเนาะซึ่งมันรอเวลาผุดขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็บัวที่กำลังโผล่มาอยู่ในน้ำ
คนตมใต้น้ำ
แล้วก็บัวที่พ้นแล้ว
ค่ะ
ประมาณนี้เนาะเขาก็เปรียบเทียบว่าเป็นบัวสามเหล่าอันนี้บุคคลสี่ประเภท
ค่ะ
บุคคลสี่ประเภทก็คือ เรานึกถึงว่าเป็นผู้รับสารเหมือนเราเป็นประชาชนคนหนึ่งแล้วแบบมีนักการเมืองมา โปรโมทโฆษณาว่าเอ้ยเรามีนโยบายแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ย มันก็จะมีคนแบบแรกที่แบบฟังปุ๊บแค่ฟังหัวข้อปุ๊บแล้วเก็ตเลยอ่ะ นึกออกไหม อย่างบางทีเนี่ยเราในเรื่องที่เรารู้เยอะหน่อยแต่บางเรื่องเราก็ไม่รู้เรื่องนะ เรื่องที่เรารู้เนี่ยเราผ่านเนี่ยเรารู้เลยว่าไอ้นโยบายเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาในป้ายหาเสียงเนี่ย เงินเท่านี้ไม่เสียภาษีอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้กูเรียนมานึกออกปะ
อ่าเหมือนหมอแหละก็เข้าใจว่า
แบบ ก็จะรู้เรื่องสุขภาพ
นโยบายสุขภาพ
นโยบายเรื่อง30 บาทเรื่องอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยเนาะคือดูปุ๊บมันจะรู้เพราะว่ามันอยู่ใน
อืม ดูปุ๊บก็รู้
มันมีความรู้อยู่
field นั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ไอ้เราดูแบบอ้าวนโยบายอย่างงี้ไม่เสียภาษีฟังแล้วเฮ้ยอีหยังวะ
อืม
อย่างเงี้ยคือเราฟังเราแค่เราดูหัวข้อเราก็จะ get แล้วว่าแบบ
เราจะรู้อะไรที่มันอยู่ใต้พรม
อะไร มันทำได้จริงไหมอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นบุคคลแรกที่เป็นบุคคลที่แบบแค่บางทีแค่เห็นหัวข้อแล้วมันเข้าใจแต่ไม่ใช่เชื่อไม่เห็นแล้วเชื่อแล้วโอ๊ยดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่แสดงว่ามีปัญญาละ
อืม อ่า
แต่ถ้าเป็นบุคคลแรกแล้วเห็นหัวข้อแล้วเข้าใจเลยว่า แล้วมีการเอะใจว่าแบบใช่เหรอวะอะไรเงี้ย
อืม
ในสมัยพุทธกาลก็เหมือนกันมันก็จะมีประเภทที่พระพุทธเจ้าพูดปุ๊บแค่พูดขึ้นหัวข้อ
<laughs> มันรู้แล้ว
ไปเลยอะ
รู้จบแล้วรู้จบแล้ว
ไปเลยอะในขณะที่นั่งด้วยกันบางทีแบบ5คน10คน100คนเนี่ยมันจะมีแค่ไม่กี่คนที่มันแบบเฮ้ยเก็ตตั้งแต่หัวข้อ
อ่า
บุคคลที่2คือพอหัวข้อแล้วก็อธิบายสักเล็กน้อยขยายความหน่อยว่าอ๋อมันแปลว่าประมาณนี้
อ่า
ใช่ไหม อย่างมีคนมาคุยกับเราคนนึงบอกว่า เขาไปอินเดียบ่อยมาก
ครับ
เขาก็เข้าใจมาตลอดว่าสังเวชนียสถานเนี่ยไปแล้วต้องสลดหดหู่
อืม
นึกออกปะ
อืม
ไปแล้วต้องเศร้าเสียใจต้องระลึกถึงพระเจ้าแล้วทำไมเราเกิด
ต้องซึ้งต้องอินปิติต้องเข้า
อะไรอย่างนั้นน่ะแล้วเขาได้ยินที่เราพูดว่าสังเวชแปลว่าอะไรอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่เราไม่ได้คิดเองนะ
ค่ะ
สังเวชที่ไปถึงแล้วแบบมันเกิดการสูญเสียแล้วไม่ได้เราต้องฮึด
ตระหนัก
ต้องตระหนักรู้ต้องฮึดขึ้นสู้แล้วว่าโอ้โหแล้วนี่เราเสียเวลาไปเท่าไหร่คำสอนอุตส่าห์มาถึงเราแล้วเรารู้เราต้องอย่าเสียเวลาเฮ้ยเขาเปลี่ยนความคิดทันทีเลยแล้วเขารู้สึกว่าการไปอินเดียของเขาคนละความหมายของเขาเลย
เกิดความตระหนักขึ้น อืม
อย่างเงี้ยแสดงว่า
การไปอินเดียจะเปลี่ยนไป
ใช่เพราะนั้นพอการเขารู้ชื่อแค่ชื่อเดียวนะแค่คำว่าสังเวชคำเดียวแล้วเขาไปขยายความต่อได้อีกหน่อยนึง
อืม เปลี่ยนไปทันที
เปลี่ยนเลย
อืม
นี่ก็เป็นบุคคลประเภทที่2ที่ต้องขยายความเพิ่มเล็กน้อย
อืม
อืม
บุคคลประเภทที่3คือบุคคลที่เป็นผู้รับที่ฟังแล้ว ฟังหัวข้อแล้วขยายความแล้วอาจจะต้องอธิบายเพิ่มเติมอาจจะแบบเจอหลายวันหน่อยต้องพูดคุยต้องนู่นนี่นั่นอธิบายยกตัวอย่างประกอบพาไปให้เห็นหน่อย
อืม
พาไปทำให้การบ้าน
ถึงจะเก็ต ประมาณเนี้ยก็มีใช่ป่ะ
อืม
อืม
ในสมัยพุทธกาลตามที่ชาดกอะไรก็มีเยอะแยะถูกป่ะ
มีค่ะมี
แล้วประเภทสุดท้ายก็คือประเภทที่แบบ ถ้าเป็นคนที่บางคนก็จะท่องได้แต่ตัวบทอ่ะคืออ่านพระไตรปิฎกแล้วจำได้อ่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้รู้อะไรนะแค่จำได้อย่างเดียว
ไม่ได้ จำได้เฉย
จำได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
จำได้หรือฟัง หรือบางทีคนบางคนก็ฟังแล้วปลื้มใจอ่ะถามว่ารู้เรื่องอะไรไหมไม่รู้อ่ะ
ๆอ่า ไม่รู้จำได้ว่าท่านตรัสไว้แบบนี้
ก็เป็นบุคคลประเภทที่4เนาะซึ่ง
อืม
พระพุทธเจ้าก็บอกว่าคนประเภทนี้ก็อย่าทิ้งนะ ก็ดึงเข้าไปด้วย
อืม อื
แต่ก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีเทคนิคเนาะมีวิธีการมีแบบ
ม อืม
วิธีการอะไรสักอย่างอะ
ค่ะ
<coughs> ที่จะแบบเอาเข้าไปด้วยเอาไปแบบเนียนๆก็ได้
หาอุบาย
ใช่ใช่ใช่
หาอุบายมาหลอกมาล่อ
<coughs> นั่นแหละ
ไข่ไทยไหมคะ
เดี๋ยว คือจุดของมันตรงนี้คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราต้องยอมรับว่ายุคนี้ครูผู้สอนคนที่ให้เป็นผู้ให้มันก็อ่อนลงเนาะตามกาลเวลาเป็นเรื่องปกติคราวนี้คนที่เป็นผู้รับเนี่ยเราก็จะมีทั้งหลายแบบใช่ไหมมีแบบที่แบบฟังแล้ว
ค่ะ อืม
get เลยหรือต้องอธิบายเพิ่มเติมขยายความหรือยังไงก็ไม่ get เนี่ยคราวนี้คนที่มันไม่ get เลยหรือมัน get ยากๆมากๆเนี่ยมันก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์หรืออาศัยผู้นำที่มีความกรุณาสูงๆคือไม่ทิ้งเขาอะไม่ใช่แบบโอ้ยประชาชนชุมชนนี้โอ้ยไม่รู้เรื่องไม่เอาละ
อืม โอ้สอนไม่ได้หรอ
อืม
มันไม่ได้ไง
เหนื่อยจะตาย
คือสมมุติว่าคุณอยากจะเป็นผู้นำทั้งประเทศอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่ใช่นำแค่คนที่ฉลาด มันต้องนำทั้งคนฉลาดทั้งคนโง่ทั้งคนเก่งทั้งคนไม่เก่ง
คนดีคนไม่ดี
ทั้งคนงี่เง่าทั้งคนไม่งี่เง่าทั้งคนดีและคนไม่ดีด้วย
อืม
มันจะบอกว่าในชุมชนนี้หมู่บ้านนี้ไม่เลือกฉัน
อืม
อืม
ฉันก็ไม่สนใจ
อืม
มันไม่ได้อะ ใช่ไหม
ไม่ได้สิ
ไม่ได้มาทิ้งไม่ได้
เพราะนั้นการที่เขามีเมตตากรุณาอยู่ในใจเขาเนี่ยเราคิดว่ายังไงก็ต้องช่วยยังไงก็ต้องลากไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
แล้วคนที่ฉลาดพอเนี่ยเขาก็จะต้องมีเทคนิคในการเขาเรียกว่าเทคนิคในการกรุณา
อืม
จะลากเขาไปยังไง
ดึงยังไง
อืม
ขอความร่วมมือยังไง
คือถ้าเราตีความง่ายๆคือสมมุติว่าคนที่เป็นสายปัญญาจัดๆอ่ะเราก็จะเห็นว่าดุทุกอย่างเป็นเหตุและเป็นผลเหตุผล ต้องตามนี้บอกว่าใช่ก็ใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่ผิดกฎหมายว่าไปใช่ไหม มันก็บางทีก็รู้สึกมันแห้งแล้งนิดนึงไหมแต่คน
ค่ะ
อืม
ที่ตามใจเวอร์กรุณาเวอร์เวอร์นโยบายก็นโยบายเวอร์เวอร์เอาใจอะไรก็โอเค อ่อนให้หมดตามใจตามใจตามใจโดยที่ไม่ได้พัฒนาทำให้เขารู้สึกเขาต้องพัฒนาเลยอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ มันก็จะปล่อยวางจนปล่อยแล้วก็วางหายไปเลยอย่างเงี้ย
มันจะเละเทะไปหมด
นั่นแหละ
อืม
แล้วก็เข้าใจมันก็มีหลายรูปแบบนะคราวนี้อันนี้เฉพาะพูดในรูปแบบที่มันโอเคเนาะจะมีรูปแบบที่มันไม่โอเคเลยก็คือพูดถึงพระก็ได้ วนกลับที่พระก็จะมีพระแบบเป็นสายปัญญาสายดุดุเคร่งเคร่งไม่สนใจแบบ hardcore ฝั่งนึงก็มี
มาตามนี้
พระที่แบบกรุณาสายกรุณาจัดๆก็มีแบบตามใจชาวบ้านอะไรก็โอเคพิธีไหนก็โอเคได้หมด
ได้ทำให้ช่วยเหลือ
จะต่อยอดหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แต่ต้องต่อยอดนะต้องทำยังไงให้เขามีปัญญาแต่ก็จะมีประเภทหนึ่งที่อันนี้อาจละเอาไว้เป็นประเภทที่ไม่ควรจะใส่ใจแต่พูดให้รู้นิดนึงก็จะมีประเภทที่แบบมีความโลภเข้าครอบงำอ่ะ
อื
อืม
ม
คือแบบ รู้ว่าฉลาดเพราะว่ารู้ว่าตรงนี้เขาต้องการอะไรก็เอาไปล่อเพื่อตัวเองจะได้ลาภสักการะ
อ๋อ
อืม
จากความโลภของตัวเอง
อ่า
หรือบางทีก็เกิดจากโมหะความหลงคิดว่าตัวเองรู้คิดตัวเองใช่คิดว่าแบบนี้
อืม
work วิธีนั้นใช่
เฮ้ย แต่ผู้นำแบบนี้เยอะมากเลยนะ
มีผู้นำที่
เยอะมากจริง
ตัวเองไม่ฉลาดแต่คิดว่าตัวเองฉลาดอย่างเงี้ย มันก็เป็นโมหะใช่ป่ะคือหลงไม่รู้คิดว่าตัวเองฉลาดแล้วคนก็อวยว่าตัวเองฉลาดตัวเองก็อ๋อเออใช่เราฉลาดว่ะ
อ่า
ประมาณนี้เลยไม่ได้คิดเลยว่าชาวบ้านเขาด่ากันทั้งหมดแต่ว่ามีแค่กลุ่มคนที่คิดว่าฉลาดฉันก็เชื่อไงอะไรเงี้ย
อืม อืม
อันนั้นก็ ต้องละไปนะอันนั้นคือไม่มีประโยชน์อ่ะคือ
ค่ะ
อืม
คนบางคนก็ถูกด้วยความโลภครอบงำบางคนก็ถูกด้วยความหลงครอบงำไอ้ประเภทนี้ก็
ค่ะ
ถ้าเราพิจารณาออกเนาะ
อืม
มันก็ควรจะตัดหางไป ใช่ไหมมันก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ประเภทคือประเภท
ค่ะ
hardcore จัดๆแล้วประเภทปัญญาจัดๆรู้ตามหลักตามเหตุตามผลตามกฎหมาย
อ่า
อะไรเงี้ยกับอีกแบบนึงคือกรุณาเว่อร์เวอร์เมตตามากๆถ้ามันมี2อย่างก็ไม่ได้ดีทั้งคู่นะ
ค่ะ อืม
มันต้องสมดุลกัน
อืม
คนที่มันสมดุลทั้งปัญญาทั้งกรุณาเนี่ย
อืม
ถ้ามาหาคนคนนั้นเจอเนี่ยก็โอเคนะมีไหมมีในใจไหม
อืม พอลง
โอ้โห
กว้างขวาง
อืม